สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ พบกับช่อง
Travel of Tiger อันนี้ก็ Tiger คลิปนี้เรามี
นี่นะครับ
Tiger ไปด้วย
สมาชิกใหม่ของเรา ไทเกอร์
เกี้ยวกันเลยลูก
อ้าว
หลับไปเลย
หลับแล้วจะพาไปเที่ยวแล้วหน่อย นี่นะครับที่ของเขาเลยข้างหลังนี้ มีห้องน้ำแมว โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปยอดเขาเทวดากันนะครับ ไปกับแก๊งขิงป่าครับ วันนี้น่าจะมีกี่คันนะ
3 คัน
สามคันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วยไม่รู้ว่าทางจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ
หลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกอร่อยปลอดสารเคมีจำหน่ายทั้งปลีกส่งอินเตอร์ตรงถนนเส้นเลี่ยงเมืองทางไปอำเภออู่ทองเจยุหมูอินเตอร์สา
ตอนนี้เราก็แวะตลาดอยู่นะครับ แวะซื้อของ ก่อนที่จะขึ้นเขาเทวดานะครับ มาครบกันแล้ว3 คัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูทางขึ้นกัน นี่นะครับ เราถึงทางที่จะขึ้นแล้ว ยอดเขาเทวดา ครับ เดี๋ยวไปดูทางกัน ครับ เดี๋ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นทางลูกรังเลย แต่ว่า เมื่อคืนฝนน่าจะตกนะ ไม่รู้ว่าทางจะเละหรือเปล่า เราไปชมกันครับ
ก่อนเดี๋ยวคันหลังเขาจะใส่ diff lock ใส่ free lock อะไรล็อกๆเนี่ยเขาจะใส่ก่อน
ทางก็จะเป็นลูกรังนะครับ มาง่ายครับ เลาะเขาขึ้นมาเรื่อยๆ
อีกครึ่งชั่วโมงถึง
เดี๋ยวจอดรถลงทะเบียนก่อนนะครับ ใช้อะไรนะ
หลักฐานการฉีดวัคซีน
อ๋อ โอเค โอเค เริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 บรรยากาศเริ่มตะวันตกดินแล้ว ถึงแล้วนะครับ ทางเข้า เราต้องมายกไม้เอาเองนะครับ เขาเขียนไว้อยู่ ปิดได้ด้วยนะ นะครับ ขวามือถึงแล้ว คุ-ลุง-ด่อง ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงตีนทางขึ้นเขาเทวดาเลยนะ บรรยากาศดีมากบนนี้ นี่นะครับถึงแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีมาก สวย ถือว่าโอเคเลย มี หลายคันเลยนะครับ นี่รถ เต็นท์ รถตู้ไม่ใช่รถเต็นท์ นี่ครับป้ายคุ-ลุง-ด่อง สวยมาก นี่สุพรรณนะเนี่ย นู่นครับ ยอดเขาเทวดา เดี๋ยวมาหาที่กันนะครับ พอ
สรุปแล้วเมื่อกี้ก็ลงตรงนี้ง่าย
<laughs>
เบียนนี้
ไม่ได้แล้วออนิ่งชนกัน ได้แค่2อันผมว่า นี่นะครับถึงแล้ว กางเต็นท์เรียบร้อย เพิ่งจะกางเต็นท์กันเสร็จ นี่ครับแม่ครัว ทำอะไรครับแม่ครัว
คอหมูย่างค่ะ ดำๆเกรียมๆอร่อยค่ะ
<laughs> ไม่ไหม้อะ <laughs> ฝั่งนั้นก็ห้องน้ำ
ไม่ไหม้
นี่ดูไทเกอร์นี่
ที่เป็นเยอะของบ้านสีธัญญา
ไทเกอร์บอกสนุกเลย
เริ่มมีเพื่อนเล่นแล้ว
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอ้หมอกที่นอกหน้าต่างบันทึกเอาไว้ในหัวใจ มันแรงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา
สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะครับ 8:30 นี่วันที่เรากางเต็นท์ เห็นหมอกไหมครับ หมอกอย่างเยอะ
ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา
สวยมากครับ
โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย
นี่ฝนมันลงไปปล่อยนะครับ
นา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 
อันนี้เป็น
นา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 
ที่เรามาเมื่อวาน
นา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 
เขาชื่อว่าคุ ลุงด่องหรือคุ-ลุงด่องเนี่ยแหละ
นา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 
ข้างบนนี้คือยอดเขาเทวดานะครับ แต่ตอนนี้หมอกมัน
นานานา
ปกคลุมไปหมดแล้ว ต้องเดินขึ้นจากข้างล่างขึ้นมา ปึ๊บ900 เมตร สวยมากครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับ ถ้าใครจะมาติดต่อสอบถามมาได้ เมื่อคืนก็มีพี่รถตู้
เส้นทางแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมผัส
แก๊งมอไซค์ 2 แก๊ง
ธรรมชาติที่งดงาม
แล้วแก๊งเรานะครับ
โบกมือสายลมชื่นชมไอ้หมอกที่นอกหน้าต่าง
ไม่หนาว เป็นห้องน้ำนะครับ
บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า
ก็จะประมาณนี้
เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
ไอ้มึง
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ
ตัวมึงขาวเหรอ มึงลุยซะ ตีนแดงหมดเลยนะ
บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา
ที่ดูวันธรรมดา1,000 1,500ใช่ไหม
กินข้าวเร็ว
พอเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ2,500
2,000
สอง
อาหารเช้า
ถ้าเกิดนอนคราวนี้ไปก็คุ้มนะ เพราะว่าเขานอนห้องรวมได้ นอน ห้อง8 คนก็มี ห้อง4 คนก็มี
โอ้หายนั้นไม่โตมั้งวะ
หมอกจะอยู่อย่างเงี้ยเผลอๆทั้งวัน
กินข้าวเลย
แหละปุ้ม
มันจะลงใส่รองเท้าใส่ดี
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดินขึ้นเต็นท์เอามอสเลย อืม ไปทางเต็นท์พี่เขาเลย
10 โมงแล้วหมอกก็ยังไม่หมดนะครับ ฝนลงแบบปล่อยอีกรอบแล้ว นี่เราขึ้นจากข้างล่างมานะครับ มาจอดแวะอาบน้ำกัน <laughs> นี่ขึ้นมากินข้าวข้างบนต่อ นี่ข้าวมื้อไหนครับเนี่ย
เที่ยงแล้ว
มื้อเที่ยงแล้ว นี่เป็นไง ดูใส่เสื้อด้วย วิวดี บรรยากาศข้างบนนี้จะมีเป็นเหมือนที่นั่ง เล่นนั่งอะไรครับ กินอาหาร นี่ไทเกอร์ เป็นไงบ้าง หนาวอะดิ
น่ารัก เออน่ารักน่ารัก
น่ารักไหมไทเกอร์
น่ารัก น่ารักแต่น่าดื้อ
น่าดื้อ
น่ารักแต่น่าดื้อ ดื้อมากเลย
<laughs>
ก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้าน แต่ว่าก่อนกลับก็เดี๋ยวไปแวะสามชุกกันก่อน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆคุ-ลุง-ด่องก่อนนะ
บ่าย 2แล้วยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ ยอดเขาเทวดา <laughs> ไปดีกว่า ปะปะปะ ขึ้นรถกัน
บรรยากาศดี
ใช่ ไปกันดีกว่า ไปแล้ว
โทรศัพท์โบอยู่กับมอส
กลับแล้วเราก็ต้องมาเปิดไม้เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วนะ มีลานกางเต็นท์หลายที่นะครับ ผ่านป่ายางเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ มาตรงนี้ โอเคอยู่ ไงขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ดูไทเกอร์ หลับแล้วทริปแรกก็พาขึ้นเขาเลยไทเกอร์